วันนี้มีข้อมูลดีๆ <S <S นะคะนานมาฝากเพื่อนๆ,าาๆค่ะ การยื่นเป็นหลักฐานในการสมัครงานหรือการทําธุรกรรมต่างๆและยิ่งในปัจจุบันการทําธุรกรรมหลายๆอย่างจําเป็นต้องให้เราส่งเอกสารสําเนาผ่านทางออนไลน์การส่งบัตรประชาชนของเราให้ปลอดภัยจึงเป็นสิ่งสําคัญมากเพราะถ้าป้องกันไม่ดีจะเป็นเครื่องมือชั้นดีที่มิจฉาชีพจะนําสําเนาของเราไปใช้งานในทางที่ไม่เหมาะสมได้ครับวันนี้สตนชัวก่อนแชร์รวบรวม5เคล็ดไม่ลับที่จะทําให้ทุกคนส่งส,สาเนาบัตรประชาชนได้อย่างปลอดภัยครับ 1. อย่าถ่ายเอกสารหลังบัตรประชาชนโดยเด็ดขาด ในอดีตเราอาจจะคุ้นเคยกับการถ่ายเอกสารบัตรประชาชนทั้งด้านหน้าและด้านหลังแต่ในปัจจุบันการถ่ายหลังบัตรประชาชนนั้นอันตรายมากครับเพราะว่าด้านหลังของบัตรประชาชนจะมีชุดตัวเลขที่เรียกว่าเลเซอร์ ID ซึ่งหน่วยงานภาครัฐการสมัครลงทะเบียนร,รับสิทธิ์ต่างๆรวมถึงแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการชำระเงินจะใช้เลขหลังบัตรนี้ในการยืนยันตัวตนร่วมกับบัตรประชาชน ถ้ามิจฉาชีพได้ข้อมูลเลขหลังบัตรของเราไปอาจจะถูกนําไปสวมรอยซึ่งเราอาจจะทั้งเสียสิทธิ์และอาจจะเสียเงินโดยไม่รู้ตัว 2. ควรเขียนอะไรไปในสาเนาบัตรประชาชนบ้างการเขียนรายละเอียดบนสาเนาบัตรประชาชนของเราเพื่อป้องกันการนําไปใช้ต่อเป็นสิ่งที่สําคัญมากครับการป้องกันขั้นแรกคือการขีดคร่อมไปบนสําเนาบัตรประชาชนของเราจากคาําแนะนําของสํานักงานกิจาการยุติธรรมควรขีด2เส้นทับสําเนาบัตรแต่ห้ามขีดทับใบหน้าครับ การป้องกันขั้นที่2คือการระบุว่าสำเนาบัตรประชาชนนั้นใช้เพื่อจุดประสงค์อะไรเช่นหากใช้ในการสมัครงานควรระบุไปด้วยว่าใช้สมัครงานกับบริษัทใดสมมุติว่าใช้สมัครงานกับบริษัท ABC ควรเขียนกำกับไว้บนสำเนาบัตรประชาชนระหว่างเส้นที่ขีดคร่อมว่าใช้เป็นหลักฐานในการสมัครงานกับบริษัท ABC เท่านั้นจากนั้นเขียนคำว่าสำเนาถูกต้องลงลายมือชื่อและระบุวันเดือนปีที่เราใช้สำเนาบัตรประชาชนนั้นครับ ที่ต้องเขียนกำกับไว้แบบนี้เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้สำเนาบัตรประชาชนของเราถูกนำไปใช้ในจุดประสงค์อื่นนั่นเอง 3. เราควรเขียนรายละเอียดต่างๆไว้ที่ตำแหน่งไหนหลายคนอาจสงสัยว่าเราควรเซ็นสำเนาถูกต้องรวมถึงเขียนวัตถุประสงค์ที่ใช้ไว้ตรงไหนดีซึ่งบริเวณที่ควรเขียนที่จะปลอดภัยที่สุดก็คือเขียนทับลงไปบนสำเนาบัตรประชาชนเลยครับที่สำคัญคือไม่ควรเขียนที่พื้นที่ว่างๆบนกระดาษรอบๆสำเนานะครับ เพราะถ้าหากมิฉาชีพได้สำเนาบัตรประชาชนของเราใบนั้นไปอาจจะตัดรายละเอียดที่เราระบุไว้และนำสำเนาของเราไปใช้ในกรณีอื่นได้อย่างง่ายดาย 4. การสแกนบัตรประชาชนในแอปพลิเคชันทางการเงินต่างๆในปัจจุบันแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับการชําระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์จะต้องให้เราสแกนบัตรประชาชนเพื่อเป็นการยืนยันตัวตนในกรณีนี้เพื่อเพิ่มความปลอดภัยเราสามารถใช้วิธีที่มีการแชร์กันทางโซเชียลได้นะครับ ก็คือก่อนที่จะสแกนบัตรประชาชนให้นําบัตรประชาชนของเราใส่ในถุงพลาสติกใสจากนั้นใช้ปากกาที่สามารถเขียนลงบนพลาสติกได้เขียนระบุก,การใช้งานบนถุงซ้อนบริเวณบัตรซึ่งศูนย์ชัวก่อนแชร์ได้สอบถามกับสํานักง,งานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์หรือเอสด้าแล้วได้รับการยืนยันว่าวิธีนี้สามารถใช้ได้นะครับและทางเอสด้ายังให้ข้อมูลเพิ่มเติมไว้ว่าหากกรณีที่ข้อมูลบางอย่างบนบัตรที่ไม่จําเป็นต้องส่งให้ผู้ขอข้อมูลนําไปใช้เช่นศาส,สนาก็สามารถระบายปิดข้อมูลเหล่านั้นได้ด้วยเช่นกันครับ ส่งสำเนาบัตรประชาชนเท่าที่จำเป็นและส่งให้กับบุคคลที่เชื่อถือได้เท่านั้นข้อมูลบัตรประชาชนของเราเป็นเหมือนกุญแจในการทำธุรกรรมต่างๆแทนตัวเรารวมถึงการเข้าถึงข้อมูลอื่นๆของเราได้ ดังนั้นควรใช้สำเนาบัตรประชาชนในธุรกรรมที่มีความจำเป็นเท่านั้นและจะต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าผู้ที่เราจะส่งสำเนาบัตรประชาชนให้นั้นเป็นผู้ที่เชื่อถือได้จริงๆและนอกจากนั้นสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังก็คือการเผยแพร่รูปบัตรประชาชนของเราผ่านท้งสื่อสังคมออนไลน์รวมทั้งแอปพลิเคชันในการสนทนาต่างๆไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปบัตรตรงๆการนํามาถ่ายรูปคู่